ความรักตอนนี้เป็นไงบ้าง
ความรักตอนนี้เหรอครับ ก็ เรื่อยๆเนี่ยนะครับ ราบรื่นราบรื่น
รักรื่นดีกับคนเดิม
กับคนเดิมครับกับฟางครับก็ ไปเรื่อยๆครับ
มันมีความหวานอะไรอย่างนี้เพิ่มมากขึ้นไหมคะ
อุ้ยความหวานมันน่าจะหมดไปนานมากแล้วนะความหวานเนี่ยแต่ก็ยัง เอาใช้ความว่า เปลี่ยนจากความหวานเป็นความเข้าใจกันมากกว่า อยู่กันแบบ เพื่อนๆแบบเข้าใจแบบ เหมือนกับ เวลาพ่อแม่ผมแบบอายุเยอะแล้วแก่แล้วเขาก็จะอยู่กันแบบเพื่อนแล้วก็มันถึงจะอยู่กันได้ยาวได้ไกลมีอะไรก็ปรึกษากันแบบเพื่อนไม่ต้องปิดบังไม่มีการ แอปแอป แอปแอปแบลต่อกัน
แสดงว่าเขาก็ยังไม่มีหึงหวงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้หึงหวงครับหึงหวงนี่
แต่ยังไม่อยู่
คงอาจจะติด1 ใน 10ของโลกนี้ได้นะ มา คือฟางคงคิดว่าผมเป็นณเดชน์อะไรเงี้ย
แล้วตัว
รอขนาดนั้น
เจ้าชู้ด้วยหรือเปล่าแบบเขาให้เรา
คือเจ้าชู้ไหมต้องถามฟางนะในส่วนตัวผมไม่เจอใครเลยในชีวิตวันหนึ่ง ก็ทำงานเล่นกีฬาชีวิตมีอยู่แค่เนี้ยครับ
ผ่านด่านคุณแม่หรือยังคะ
ผ่านด่านได้ยังครับ
ด่านที่ค่ะ
โอ้ยก็ให้ฟางไปเคลียร์อยู่ครับ
เรามีได้แบบว่าเข้าหาที่บ้านไปทานข้าวอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะพี่
โอ้ยังเลยครับ
ยัง
มีได้เจอบ้างไหมครับแบบแวบๆอะไรเงี้ย
โอ้ยเจอนานแล้วครับ
อ๋อยังไม่ได้ไปคุยจริงจัง
เจอ รับปริญญาครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็ยังไม่ได้เจอกันอีกเลยครับ
เราเกร็งๆไหมคะที่จะไปเจอผู้ใหญ่ เกร็งๆ
คือจริงๆผมก็ ไม่ ไม่ค่อยกลัวผู้ใหญ่มากมายเท่าไหร่นะเอาจริงๆความรู้สึก คือมีความเคารพให้ก็พอแล้วแต่ว่า คือแบบ ทางบ้านฟังผม ค่อนข้างที่จะ
กลัว
เอาไว้ก่อน <laughs> ขอทำใจก่อนมันต้องสูดหายใจเข้าหลายๆรอบครับ
เราต้องมีแบบว่าเตรียมตัวหรือว่าวางแผนที่จะแบบมีไปหาคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
เอาว่างอยู่ครับ
แต่ก็ยังไม่สำเร็จ
ก็
<laughs> วางอยู่
วางอยู่ครับแต่ก็ วางแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ
สงกรานต์นี่ไหมพี่เลิกดี
เปียกน้ำเข้าไปหาแม่เขาเลยเนี่ยนะครับ
ไม่
ไปรดน้ำดำหัว
สวัสดีผู้ใหญ่
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ไง
ถ้าแม่อยู่กรุงเทพผมก็อาจ
อาจจะไม่
จะมีสิทธิ์ที่จะไปครับ
แม่อยู่ต่างจังหวัดด้วย
ครับครับแม่น้องฟางอยู่ต่างจังหวัด
ก็ เลยทำให้ไม่เจอกันน้อยลงเจอกันน้อยอะไร
ครับ เจอกันน้อยลงครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากเหมือนกันครับ
น้องฟางเขามีเครียดไหมคะแบบเรายังไม่เดินหน้าหาคุณแม่
โอ้ยอันนี้ต้องถามฟางไหม ผมก็ไม่รู้ฟางเครียดไหมนะครับก็ เอาเป็นว่า ไม่น่าจะเครียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแม่เขาอะครับ เขาน่าจะแม่ลูกกันเขาน่าจะคุยกันได้มากกว่าได้มากกว่าทางเราพี่ต้องถามว่าผมเครียดไหมมากกว่าที่ถามว่า
เครียดไหม
แล้วเราเครียดไหมล่ะ
<laughs>
แล้วเราเครียดไหม
ก็ วางแผนทุกวันนะครับพอวางไปก็พลาดแล้วก็วางใหม่
เออ หนักใจไหมคะที่เราไม่ผ่านด่านสักที
วางเรื่อยๆก็
หนักใจไหมที่แบบเรายังไม่ผ่านด่านคุณแม่
บางทีก็หนักแล้วก็มาคิดใหม่แล้วก็มันก็เหมือนท้าทายนะพี่ ดูแล้วแบบ ลูกก็ยากแม่ก็ยากอีก สนุกก็สนุกไปอีกแบบครับ
รักใช่ไหมเลยทน
คิดว่ามันสนุกดีกว่า